ใช้กรรไกรตัด แต่งได้ง่ายๆครับไม่ยากครับ
และที่ขาดไม่ได้คือ กาแฟร้อนหนึ่งแก้วครับ ที่เครื่องมืออุปกรณ์ อุปกรณ์เครื่องมือเอาเอาจะเอาเครื่องมือหรืออุปกรณ์ดี เอาเอาเป็น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวโลก มาปะกับลุงแหวงตูนเล็กปลาเลาะปลาแอลแอลกันอายุหกสิบบ่ได้ฟังตายกันทำแล้วนะครับ วันนี้ลุงแหวงก็อยู่บ้านครับว่างๆก็เลยหา อะไรมาทำนิดๆหน่อยๆวันนี้ก็ลุงแหวงก็จะมา นำเสนอ แนวทางการทำแผ่นกันความร้อนให้กับท่อไอเสียของ เจ้า Honda ซี ที คันนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ลุงแหวงจะเอามาทำเป็นแผ่น จะเอามาทำเป็นแผ่นกันร้อนให้กับ ท่อไอเสีย ซี ที คันนี้นะครับ ก็มี ตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า ประเก็น ประเก็นทนไฟที่เขาใช้กับท่อไอเสียรถยนต์หรือว่า มอเตอร์ไซค์ก็ได้นั่นแหละครับเนาะ มันมีขายตาม ร้าน อะไรรถยนต์ทั่วไป แล้วก็ แผ่นฟอยล์อลูมิเนียม ที่เขาใช้กับ กันรั่วกันซึม ตามหลังคา บ้านเรานะครับ ก็มีขายทั่วไป ร้าน ดี ไอ วาย ก็มี Lazada ก็มีนะครับ ส่วนอุปกรณ์หลักๆที่เครื่องมืออุปกรณ์ อุปกรณ์เครื่องมือเอาเอาจะเอาเครื่องมือหรืออุปกรณ์ดี เอาเอาเป็นว่าอุปกรณ์ที่จะใช้ก็มีแค่ สองสามชิ้น กุญแจ แหวนเบอร์สิบ กรรไกร แล้วก็ ประแจหกเหลี่ยมเบอร์ น่าจะเบอร์สี่ และที่ขาดไม่ได้คือ กาแฟร้อนหนึ่งแก้วครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกันเลยนะครับ ลำดับแรกเลย ถอด ฝาครอบ กัน ความร้อนของเจ้า ซี ที นี้ออกมา อันที่จริง ลุงแหวงก็ได้ทำมาก่อน หน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็ได้ลองใช้งานมาแล้วก็เห็นว่ามันได้ มันได้ผลดีก็เลย เอามา เผยแพร่เอามานำเสนอ ให้เพื่อนๆได้เป็นแนวทางในการ ใช้งานนะครับ ที่ลุงแหวง จะต้อง คือที่ จะถอดออกมา ติดแผ่น ฟอยล์ตัวนี้อีกด้านหนึ่ง เพราะว่าครั้งที่แล้วลุงแหวงทำไปลุงแหวง ติดแค่ด้านเดียว เพราะไม่แน่ใจว่า แผ่น ประเก็นกันไฟตัวเนี้ย คุณสมบัติของมันที่เขาบอกว่าทนร้อนทนไฟไม่ติดไฟ แล้วก็ทนน้ำมัน แต่ลุงแหวงไม่แน่ใจว่ามันทนน้ำได้หรือเปล่าใช้งานใช้งานระยะยาวไปมันจะ จะยุ่ยเป็นจะยุ่ยมันจะละลายละลายน้ำหรือเปล่านะครับลุงแหวงก็จะ ถอดออกมา ถอดออกมาแล้วก็จะเอามาติด แผ่น ฟอยล์อันนี้ อีกด้านหนึ่งเพราะว่าด้านด้านด้านนี้ลุงแหวงยังไม่ได้ติดนะครับ ส่วน แผ่น ประเก็นทนไฟตัวนี้มี มีหลายขนาดให้เลือกนะครับและหลาย ความ ความความหนาของมันนะครับมีตั้งแต่ ศูนย์จุดสี่ มิลไปถึง สอง สอง มิลนะครับ ที่ลุงแหวงเลือกมานี่คือ คือหนึ่งมิล กว้าง สามสิบคูณสามสิบ มิลลิ เซนติเมตรนะครับก็ตกประมาณแผ่นหนึ่งเจ็ดสิบห้าบาท เดี๋ยวลุงแหวงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบาย ใต้คลิปนะครับ วิธี วิธีทำก็ ไม่ยากครับ นี่ครับ ลุงแหวงจะเอามาติด มาติดแผ่นฟอยล์ ทั้งสองด้าน ส่วนวิธีทำตอนแรกเลยก็คือ เราก็เอาแผ่นนี้มา ทาบ ทาบตรงด้านในนะครับถ้าใส่ด้านนอกแล้วมันไม่สวยทาบแล้วกดให้มันเข้ารูป กดให้มันเข้ารูปแล้วก็ตัด เอา เอาปากกาเอาอะไรมาขีดแล้วก็ตัดหรือใครจะ หนึ่งแผ่นสามสิบคูณสามสิบนี่สามารถ เออ ทำได้ทั้ง ทำได้ทั้ง แผ่นเลยนะครับเนี่ย หรือจะเสริมไปข้างล่างอีกก็ได้ครับ แต่ลุงแหวงทำแค่ด้านท้ายนี่ก็พอสำหรับสายซ้อน ก็จะ สำหรับสายซ้อนนะครับ ก็จะ อุ่นใจได้ครับว่า มันไม่ร้อน เนาะ ง่ายๆนะครับเนาะ ไม่ยากจนเกินไปครับ ง่ายง่ายครับ เราก็ กดลงไป ตามรูปเลย ให้มันได้ตามรูปนะครับ แล้วก็ตัด ทีนี้ลุงแหวงก็ อ๋ออุปกรณ์เพิ่มเติมอีกนิดก็ นี่ครับ น็อต มาซื้อมาเพิ่มอีกสองตัว มาเจาะรู ตามที่เรามาร์กไว้แล้วก็ติดแผ่นฟอยล์นี้เพิ่มจะถอดออกมาติดแผ่นฟอยล์อันนี้เพิ่ม เพื่อความแน่ใจ คุณสมบัติของแผ่นฟอยล์ ตัวนี้ก็รู้ๆกันอยู่เลยครับว่ามันกัน มันก็ทนไฟแล้วก็ทนความร้อนได้ครับ หรือจะติด เป็นทางยาว ติดเป็นทางยาวน่าจะเร็วกว่านะ ปลายมีดแหลมๆก็ได้กรรไกรก็ได้เจาะ ง่ายๆนะครับ อย่างเงี้ยครับ ตกแผ่นหนึ่งเจ็ดสิบห้าบาท แล้วก็แผ่นฟอยล์ตัวนี้ ม้วนหนึ่งสิบเก้าบาทก็แล้วแต่ขนาดนะครับ ม้วนใหญ่ม้วนยาวหน่อยก็ตามราคาครับ สรุปแล้วก็ประมาณ ร้อย หนึ่งร้อยไหมเจ็ดสิบห้า สิบเก้าเจ็ดสิบแปดสิบแปดสิบห้า เก้าสิบสี่บาทยังไม่ถึงร้อยครับ ถ้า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 ต้องไปซื้อน็อตมาอีกตีตีเป็นล้อตีเป็นตัวละห้าบาทเอา เอาสิบบาท ก็ร้อย ต้นต้น ครับผม อย่าลืมครับ มีน้ำยากันคลายก็ใส่กันคลายสักหน่อยนึง น็อตเราจะได้ไม่หลุดไม่ร่วงหายนะครับ นี่ครับ มันก็จะออกมาแบบนี้ ทีนี้เราจะเห็นละข้างใน ข้างในเราจะไม่เห็นเป็นสีดำ ข้างในเราจะเห็นเป็นสี สีทองทองเฮ้ย สีเงินเงิน เหมือนกับท่อ คล้ายๆกับท่อแหละครับ ก็อย่าลืมนะครับ สามารถทำ แผ่นหนึ่ง ทำได้ยาว ได้เลย แต่ลุงแหวงทำแค่ครึ่งเดียวครับ ที่ทำครึ่งเดียวนี่เอาไว้ กัน ตรงนี้ลุงแหวงจะใส่ กระเป๋า เอากันเอาไว้กันร้อนให้กับกระเป๋านะครับไม่ได้กันร้อนให้กับขาหรอกครับ เพราะว่าลุงแหวงไม่มีคนซ้อน แต่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ กับงบประมาณ หนึ่งร้อยบาท นี่ครับหลังจากว่า ติด เรียบร้อยแล้ว มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ มันก็จะอยู่ด้านในแล้วก็มันจะกลมกลืนไปกับ ฝาครอบท่อไอเสีย ของเรานะครับ อ่าแล้วที่เห็นเป็น สีดำๆด่างๆตรงนี้ก็คือ ก่อนหน้านั้นลุงแหวงยังไม่ได้ทำนะครับ แล้วลุงแหวงเอากระเป๋าสีดำ มาห้อยมาแขวน ไว้ตรงนี้นะครับ กระเป๋ามันก็เลย ด้านในของกระเป๋า มันก็เลยละลาย มันก็เลยละลายติด อยู่แถวแถว ฝาครอบท่อ มันก็เลยเห็นเป็นรอยลายด่างๆดำๆตรงนี้นะครับ แต่ลุงแหวงไม่ได้ขัด ไม่ได้ขัดออกนะครับเพราะกลัวสีมันจะถลอก ก็ เลยปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะลองเอา น้ำมันสนหรือน้ำมันเบนซิน ขัดดู เผื่อมันจะออกนะครับ ครับก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งชิ้นงานก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับลุงแหวงตูดเหล็กเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยว คลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆก็จะมานำเสนออีกนะครับสวัสดีครับ